ซอง keyword ส่งให้พิธีกรนะคะ
ครับผมและรับไมค์จากทางด้านนู้นได้เลยนะครับและสำหรับ keyword นะครับของหมายเลขหนึ่งคือ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ keyword มีอยู่ว่า ลิงถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะสำหรับลิงลิงเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลพบุรี ถ้าพูดถึงลิงทุกคนก็ต้องนึกถึงจังหวัดลพบุรีค่ะ ลิงเป็นเอกลักษณ์และเป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่ง ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของคนกับสัตว์ ที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ และทุกคนรู้หรือไม่คะว่าจังหวัดลพบุรีของเรายังมีการจัดโต๊ะจีนลิงค่ะเนี่ยแหละค่ะสะท้อนให้เห็นถึงความรักความเมตตาที่มีต่อสัตว์ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวงานโต๊ะจีนลิงมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีค่ะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจให้มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขหนึ่งและขอเชิญครับหมายเลขสองครับอิสริยาพรถมยางกูล เชิญหมายเลขสองนะครับเลือก keyword ได้เลยนะครับและรับไมค์จากทางด้านนู้นได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าสวยห้าสิบดวงห้าสิบด้วยนะครับอยู่ที่ว่าจะเลือกได้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
keyword อะไรนะครับและ keyword มีอยู่ว่า
น้ำตกวังก้านเหลือง ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะทุกท่านทราบไหมคะว่าน้ำตกวังก้านเหลืองนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปี นั่นก็เพราะว่าที่น้ำตกวังก้านเหลืองก้านเหลืองนะคะ ใต้น้ำค่ะ สถานที่แห่งนี้มีตาน้ำที่ใหญ่ที่สุดค่ะ จึงทำให้น้ำตกวังก้านเหลืองนะคะ มีน้ำไหลหลากตลอดทั้งปี ถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แอมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาท่องเที่ยวเที่ยวชมจังหวัดชนเที่ยวชมจังหวัดลพบุรี แล้วก็อย่าลืมไปเที่ยวน้ำตกวังก้านเหลืองรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อีกมากมาย เพื่อเป็นการกระตุ้นซอฟต์พาวเวอร์ให้แก่จังหวัดลพบุรีของเราสืบต่อไปขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขสองครับและขอเชิญหมายเลขต่อมากับหมายเลขสามอิงฟ้าเพชรแก้ว เชิญเลือก keyword ได้เลยนะครับหมายเลขสามของเรา และหมายเลขสามจะได้ keyword อะไร เราจะมาทราบพร้อมกันนะครับและ keyword ของหมายเลขสาม มีอยู่ว่า กระท้อน ถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะสำหรับกระท้อนนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งผลไม้ขึ้นชื่อของชาวจังหวัดลพบุรีเลยนะคะนั่นก็คือกระท้อนค่ะกระท้อนเนี่ยจะมีอยู่มากที่บริเวณตำบลตะลุงนะคะโดยบริเวณตะลุงเนี่ยจะเป็นดินที่มีน้ำไหลแล้วก็มีดินทรายหวานค่ะทำให้กระท้อนเนี่ยมีรสชาติหวานหอมอร่อยค่ะดังนั้นเนี่ยอิงก็อยากจะขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ยังไม่เคยลิ้มลองกระท้อนของชาวลพบุรีได้มาลิ้มลองรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของกระท้อนของชาวลพบุรีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลขสามด้วยนะครับและขอเชิญหมายเลขต่อมาครับกับหมายเลขห้าเจนนิเฟอร์พาคินครับ
ขอคินค่ะ
พูดแล้วหิวเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
น่ากิน ครับผมหมายเลขห้าครับเลือกมาแล้วนะครับสำหรับ keyword
Keyword ของคุณคือ หนุ่มสาวชาวละโว ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะหนุ่มสาวชาวละโวไม่ไม่ใช่แค่ผู้เข้าประกวดธรรมดานะคะ แต่หนุ่มสาวชาวละโวนี่ถือเป็นทูตประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้กับเมืองลพบุรีได้เลยค่ะ เพราะว่าหนุ่มสาวชาวละโวเนี่ยก็จะได้เล่าถึงสถานที่เที่ยวต่างๆ ในเมืองลพบุรีให้ทุกท่านได้ทราบ และก็ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารสถานที่เที่ยว หรือว่าชุดที่พวกเราใส่ในวันนี้นะคะ ก็เป็นชุดของชาวลพบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขห้าครับและขอเชิญหมายเลขแปดครับสุภัสราสุปัญญา เชิญเลือก keyword ได้เลยนะครับสำหรับหมายเลขแปด และ keyword ของหมายเลขแปดมีอยู่ว่า ไข่เค็มดินสอพองถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะ ไข่เค็มดินสอพองของลพบุรี เป็นมนต์เสน่ห์ของอาหารท้องถิ่น แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของอาหารการกิน แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของจังหวัดลพบุรี ซาร่าอยากให้พวกเราทุกคนนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์ไข่เค็มดินสอพอง ให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ประจำจังหวัด เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว กระจายรายได้เข้าสู่ชุมชน เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลขแปดด้วยนะครับไปต่อที่หมายเลขสิบสองครับจารุภายศธานนท์ เอาละครับและ keyword ของหมายเลขสิบสองครับมีอยู่ว่า
Keyword ของคุณคือ บ้านวิชาเยน ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ บ้านวิชาเยนนะคะ คือบ้านที่ต้อนรับราชทูตจากตะวันตกค่ะ บ้านวิชาเยนนะคะได้ถูกมอบให้กับท่านพระยาวิชาเยนโดยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ และถ้าทุกคนอยากจะชมอดีตที่สวยงาม ก็เชิญรับชมได้ตรงนี้เลยค่ะ นั่นก็คือบ้านวิชาเยน และอ้อนก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ มารับชมอดีตที่สวยงามที่ยังหลงเหลือที่อยู่ที่เมืองลพบุรีของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขสิบสองขอเชิญหมายเลขสิบสามครับว่าที่ร้อยตรีหญิงอภิชยาแดงจันทร์ และสำหรับ keyword มีอยู่ว่าปรางสามยอดถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะสำหรับปรางสามยอดนะคะก็เป็นโบราณสถานที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดลพบุรีมาช้านานค่ะและจุดเด่นของปรางสามยอดนะคะทำจากแผ่นศิลาค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะจะมีน้องลิงค่ะที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาเที่ยวชมปรางสามยอดของจังหวัดลพบุรีของเราแล้วก็มาพบกับน้องลิงน่ารักน่ารักค่ะเพราะจังหวัดลพบุรีของเรานะคะไม่ได้มีแค่เพียงแค่ลิง จักจ๊ะแต่ว่าถ้าเกิดทุกท่านได้มาแล้วจะหลงรักจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขสิบสามและขอเชิญหมายเลขสิบสี่ครับสิริประภาอินทรศรี และสำหรับ keyword ครับ มีอยู่ว่า
Keyword ของคุณคือรถไฟลอยน้ำถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
รถไฟลอยน้ำนะคะ เคลื่อนตัวไปยังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ซึ่งถือว่าถ้าเกิดว่าใครได้ไปนั่งบนรถไฟฟ้ารถไฟลอยน้ำนะคะ เมื่อมองออกมาด้านนอกจะรู้สึกว่าเราลอยอยู่บนน้ำค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น Unseen Thailand ค่ะ ที่ทางกรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ให้ถือว่าเป็นสถานที่ที่ใครมาเที่ยวประเทศไทยต้องมาเที่ยวที่นี่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ ไปต่อกันที่หมายเลข สิบเจ็ด ครับ นิตวราเงินบำรุง เชิญเลือก keyword ได้เลยนะครับ และ keyword มีอยู่ว่า งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะงานสมดินงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะคะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะเพื่อรำลึกถึงพระนารายณ์นะคะที่ทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่จังหวัดลพบุรีค่ะและภายในงานนะคะก็ยังมีจุดเด่นค่ะในการนุ่งผ้าไทยค่ะเพื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรีค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีแสงสีเสียงค่ะรวมไปถึงสินค้าโอท็อปของดีของจังหวัดลพบุรีค่ะหากใครได้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีนะคะก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมงานแสงสีเสียงแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ และขอเชิญหมายเลขต่อมาครับ หมายเลข สิบแปด ครับ ทิติมาเจนสิริศักดิ์ เหลืออยู่สอง keyword แล้วนะครับ และเธอนั้นจะได้ keyword อะไรครับ และ keyword ของเธอคือ
Keyword ของคุณคือพระนารายณ์มหาราชถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชหรือว่าพระกษัตริย์องค์ที่สี่ของประเทศไทย เป็นพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายในราชวงศ์ปราสาททองค่ะ ทุกท่านคะ พระสมเด็จนารายณ์มหาราชนะคะ เป็นบุคคลที่สำคัญ เพราะท่านเป็นผู้ก่อตั้งให้จังหวัดลพบุรีของเรามีชื่อเสียง รุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจ การทหาร และทุกวันนี้ค่ะทุกท่านถ้าอยากเห็นถึงความรุ่งเรือง ในสมัยที่สมเด็จพระนารายณ์ได้สร้างเอาไว้ต้องเดินทางมาที่นี่เลยค่ะ งานสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่จัดขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้ มาสัมผัสถึงแผ่นดินของพระนารายณ์กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ และไปต่อที่คนสุดท้ายแล้วนะครับ กับหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ครับ ปารมีสิริทรัพย์ทวีครับ เรียกได้ว่าเพื่อนๆเลือก keyword ให้เราแล้วนะครับ และสำหรับ keyword ของหมายเลข ยี่สิบเอ็ด มีอยู่ว่า ละโวครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะสำหรับลาโวนะคะตามพงศาวดารเหนือนะคะในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสอง ค่ะได้ระบุไว้ว่าเมืองหลวงนะคะของลาโวนั่นก็คือเมืองลพบุรีของเราค่ะเดิมค่ะชื่อเมืองละวะปุระนั่นเองค่ะและในปัจจุบันก็คือเมืองลพบุรีของเรานั่นเองและถ้าในค่ำคืนนี้นะคะนกได้เป็นหนุ่มสาวชาวลาโวค่ะนกจะเป็นทูตวัฒนธรรมนะคะแนะนำสิ่งต่างๆนะคะที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานของลาโวให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักค่ะขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคำตอบของพวกเธอทั้ง สิบเอ็ด คนครับและตอนนี้ขอเชิญผู้เข้าประกวดของเราทั้ง สิบเอ็ด ท่านนะครับไปยนต์โฉมต่อหน้าท่านคณะกรรมการเพื่อพิจารณาว่าใครนั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับกับ ห้า คนสุดท้ายตอนนี้ขอเรียนเชิญน้องๆได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะนำโดยหมายเลขหนึ่งนะคะต่อเนื่องกันเลยเดี๋ยวให้กรรมการพิจารณาดูอย่างใกล้ๆนะคะอีกสักครู่หนึ่งเราจะรู้แล้วว่าใครนะคะที่จะเป็นห้าคน ลุ้นมากเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับน้องเมย์ครับเรียกได้ว่านะครับเราได้มารับฟังทัศนคติของพวกเธอนะครับรวมถึงนะครับมาได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของประวัติความเป็นมาต่างๆของจังหวัดลพบุรีของเรากันด้วยนะครับ เอาละครับ และตอนนี้ครับ นอกจากคณะกรรมการของเราจะได้โยนโฉมน้องๆของเรานะครับกับสาวชาวละโวทั้ง สิบเอ็ด คนแล้วสำหรับหนุ่มชาวละโวของเราก็
ค่ะ
standby ด้านบนเวทีเพราะว่าน้องเมย์เราจะมาประกาศ
ค่ะ
ห้า คนสุดท้าย
โอ้โห และระหว่างนี้เดี๋ยวจะบอกกติกานะคะในการตอบคำถามห้าคนสุดท้ายเนี่ยเราไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ ลุ ลุ้นนะลุ้นนะแต่ต้องตอบอย่างกระชับให้เข้าใจตรงประเด็นเนาะอ่า
ใช่แล้วนะครับถ้าเกิดคณะกรรมการนะครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับขอเสียงปรบมือให้กับ สิบเอ็ด คนสุดท้ายนะครับสาวชาวละโวสองห้าหกเจ็ดของเราด้วยครับ
นำโดยหมายเลขหนึ่งเลยค่ะนำขบวนพักผ่อนด้านหลังได้เลยนะคะ
เรียกได้ว่าน้องเมย์ เรามีความตื่นเต้นกันอีกแล้วสำหรับฝ่ายชายของเรา
ยังไงคะพี่แชมป์คะ
เรียกได้ว่ากินกันไม่ลงอีกแล้ว
โอ้ โห
เป็นวินาทีบีบหัวใจอีกแล้ว
อืม
และตอนนี้ครับทีมงานของเราแจ้งมาว่าขอเชิญหมายเลขสาม และหมายเลขสี่ด้านหน้าครับ เพื่อให้คณะกรรม